ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสู่BasSenpaiอีกแล้วนะครับกับ Fate Series ที่ผมจะแนะนำประวัติตัวละครในเกม Fate Grand Order หรือ Fate Series ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับผม กันในครั้งนี้ที่ผมได้ทำประวัติของตัวละครในเกม Fate Grand Order มาก็หลายๆคลิปแล้วนะครับผม กับครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำ Beast 1 โกเอเทียไป กับครั้งนี้นะครับที่ผมได้ทิ้งท้ายไปว่า ตัวละครที่เป็นมารดาของเหล่าทวยเทพทั้งหมด ตัวละครที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง Beast II Tiamat
多くの命を育みました。多くの命に愛されました。ずっと愛していたいのです。ずっとそばにいたいのです。私を置いて行かないで。もう二度と私を愛さないで。
ก็ต้องว่าประวัติของเทียเเม็ตนะครับเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เก่าแก่มากๆเลย ไม่ใช่แค่ประวัติของใน Fate นะครับ แต่ในประวัติอื่นๆเนี่ยเทียเเม็ตก็ยังมีตัวตนที่ ต้องว่าเป็นตัวตนที่อยู่ในเนื้อเรื่องทำนองเดียวกันหมดเลยนั่นคือการเป็น ต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง ต้นกำเนิดของทุกๆอย่างนะครับผม ต้องว่าเทียเเม็ตเนี่ยเป็นตัวตนที่ให้กำเนิดทั้งชีวิตทั้งอะไรต่างๆมากมายเลย ซึ่งก่อนจะไปเข้าเนื้อเรื่องของ Fate นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูประวัติของเทียเเม็ตกันก่อนนะครับว่าเทียเเม็ตเนี่ย ต้นกำเนิดมายังไง ประวัติมายังไงนะครับเทียเเม็ตต้นกำเนิดแห่งสรรพสิ่งของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เรื่องราวตำนานเก่าแก่ที่สุดของโลก จากตำนานของเมโสโปเตเมียของชาวบาบิโลเนียนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเลย เทียเเม็ตคือมังกรเพศเมียขนาดยักษ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาสมุทร ตัวของเทียเเม็ตนะครับเป็นมารดาของสรรพสิ่งทุกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลเลย รวมถึงเหล่าทวยเทพทั้งหลายนะครับ ตามตำนานบาบิโลเนียก็เหมือนกันนะครับผมว่าเทียเเม็ตนั่นก็คือพระมารตัวของเทียเเม็ตนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งมหาสมุทรนะครับเป็นสัญลักษณ์ของมหาสมุทรเนี่ยก็ได้มีเทพอับซูนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของน้ำจืดนะครับที่เป็นคู่ครองกันทั้งคู่นะครับได้ให้กำเนิดเทพมากมายนะอาทิเช่นแบบว่าเทพ อาทิลักมูแล้วก็ลักขมู ซึ่งต่อมานะครับเทพทั้งสองก็ได้ให้กำเนิดอันซาแล้วก็คีซาขึ้นมา ต่อมาอันซาแล้วก็คีซาเนี่ยก็ได้ให้กำเนิดเทพอานู ราชาของเหล่าทวยเทพแล้วก็เทพเออา เทพแห่งวิทยาการทั้งมวลนะครับผม ต้องได้หากพูดถึงเทพอานูเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเป็นเทพซึ่งเป็นบิดาของทางอิชทอร์หรือว่าอะไรต่างๆ ส่วนเออาเนี่ยก็เป็นชื่อของโฮกุที่กิลกาเมชเนี่ยได้เอาชื่อของเทพเออาเนี่ยมาเป็นชื่อของโฮกุตัวเองเนาะ และ AR กับเทพมารดาแดมคิน่าก็ได้ให้กำเนิดมาดุกขึ้นมา มาดุกเนี่ยก็คือเทพผู้รังสรรค์จักรวาลแล้วก็เทพผู้สร้างมวลมนุษย์จนในวันหนึ่งนะครับเทียเเม็ตเนี่ยแล้วก็อับซูเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียพลังไปมากมายจากการให้กำเนิดเทพเจ้า ทั้งคู่จึงวางแผนนะครับที่ทำลายลูกหลานของตัวเองทั้งหมด แล้วก็ริบพลังและอำนาจที่เป็นของตัวเองเนี่ยแต่เดิมเนี่ยกลับคืนมา แต่ถ้าว่านะครับ AR รู้เรื่องถึงแผนการทั้งหมดนี้ก่อนนะครับ จึงมาสังหารอับซูเสียก่อนในตอนที่อับซูกำลังหลับ แต่เมื่อเทียเเม็ตรู้ว่าอับซูนะครับ ถูกสังหารไปนางจึงโกรธมากแล้วก็บ้าคลั่งไปเลย เทียเเม็ตเนี่ยก่อสงครามกับเหล่าทวยเทพทั้งหมดแล้วก็สร้างกองทัพสัตว์ประหลาดขึ้นมามากมายเพื่อแก้แค้นให้กับอับซูนะครับ กองทัพสัตว์ประหลาดของเหล่าเทียเเม็ตนะครับนำโดยคิงกู ผู้เป็นทั้งบุตรชายและก็สามีคนที่สองของเทียเเม็ตด้วย เหล่าทวยเทพนะครับซึ่งถูกเกลียดชังโดยเทียเเม็ตเนี่ยผู้เป็นมารดาของทุกสรรพสิ่งและก็สัตว์ประหลาดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ที่ถูกเรียกว่าเคออส ที่ได้ร่วมต่อสู้กับเหล่าทวยเทพ จากการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วนนะครับ แม้ทวยเทพจะทรงพลังแค่ไหนเนี่ยก็มิอาจเอาชนะกองทัพเคออสที่ทรงพลังมากของเทียเเม็ตได้ จนในที่สุดนะครับการต่อสู้ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยาวนานมาก จนกระทั่งเทพเจ้าองค์หนึ่งนะครับมีอำนาจเพียงพอที่จะกำจัดเทียเเม็ตได้นั่นคือเทพมาดุก บุตรของเทพอานูนั่นเอง เทพเจ้ามาดุกนะครับได้รับพรจากเหล่าทวยเทพให้เลือกอาวุธแล้วก็นำทัพออกรบจนชนะสังหารเทียเเม็ตลงได้ และเมื่อเอาชนะได้แล้วนะครับก็ได้เอาชิ้นส่วนของเทียเเม็ตแล้วก็คิงกูเนี่ยมาสร้างจักรวาลอื่นๆรวมถึงรังสรรค์สร้างสวรรค์ขึ้นมาเทพเจ้ามาดุกนะครับเอาเลือดของคิงกูเนี่ยมาสร้างเป็นมนุษย์ และเอาเลือดและกระดูกของพระองค์นะครับมาสร้างเป็นมนุษย์ที่รองรับสายเลือดของพระองค์ได้ ร่างของเทียเเม็ตนะครับสองส่วนนั้นนะครับส่วนหนึ่งนะครับถูกเอามาสร้างเป็นท้องฟ้าด้วยร่างท่อนบน และส่วนพื้นดินนะครับถูกสร้างด้วยร่างท่อนล่างนะครับ เลือดของนางนะครับกลายเป็นก้อนเมฆน้ำตาของเทียเเม็ตนะครับก่อเกิดเป็นแม่น้ำไทรกริสและก็ยูเฟรติส แต่เนื่องจากแม้จะสังหารเหล่าเคออสไปได้หมดแล้วนะครับแต่พวกนั้นก็มีเพียงแค่อยู่ในสภาพหลับไหลเท่านั้นเองนะครับเทพเจ้าแห่งมาดุกนะครับจึงได้สร้างประตูมิติแล้วก็ซ่อนกุญแจของประตูไว้ ความรู้และความลับให้พ้นจากเงื้อมือของเทพเจ้าทั้งปวงนะครับ ทั้งที่ดีและก็ไม่ดีด้วย โดยนะครับได้ซ่อนอยู่ในสายเลือดของพระองค์ที่เป็นมนุษย์นะครับเพื่อเก็บรักษาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เปิดประตูมิติได้อีกนะครับ ต้องว่าตัวตนของเทียเเม็ตเนี่ยเป็นตัวตนที่ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งในทุกจักรวาลเลยก็ว่าได้ เป็นตัวตนต้นกำเนิดของชีวิต ตัวตนต่างๆเหล่าเทพเจ้าด้วยนะครับ ต้องว่าหากไม่มีเทียเเม็ตเนี่ย ก็คงไม่มีประวัติของเฟทมันถึงทุกวันนี้แน่นอนเลยนะครับสำหรับตัวตนของคนคนนี้ ใน fate babylonia นะครับเทียเเม็ตปรากฏตัวออกมาในหลายร่างมากๆเลยนะครับทั้งร่างที่เป็น เทพผู้หญิงที่มีเขาอะไรก็ว่าไปบางตัวเป็นร่างมังกรร่างมังกรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่ามีหลายร่างมากๆเลยแล้วก็เป็นอีกตัวตนหนึ่งที่แข็งแกร่งแล้วก็ถึกทนนานมากๆไม่โดนโฮกุของเหล่าเทพมากมายเนี่ยก็ แทบจะไม่สะทกสะท้านเลยก็ว่าได้นะครับผม ใน Fate Grand Order นะครับ Tiamat ได้ปรากฏตัวในคลาสของ Beast II นะครับหรือว่าสัตว์อสูรลำดับที่ 2 เป้าหมายของ Tiamat นะครับก็คือการทำลายล้างอารยธรรมเมโสโปเตเมียตามตำนานเลยนะครับ ผู้มีอำนาจของสัตว์ร้าย Authority of the Beast ระดับ A เป็นความสามารถนะครับที่ทำให้ Tiamat นะครับสร้างสัตว์ร้ายขึ้นมาโดยใช้เพื่อต่อกรกับวิญญาณวีรชนหรือว่าวิญญาณของเทพเจ้านะครับยิ่งตัวตนที่มีความเป็น Divinity หรือวิญญาณวีรชนที่มีความเป็นเทพเนี่ยก็การปรากฏตัวอย่างอิสระ Independent Manifestation ระดับ B Tiamat นะครับสามารถปรากฏตัวบนโลกได้อย่างอิสระแต่ตัวของ Tiamat ครับจะอยู่ได้ในแค่มหาสมุทรเท่านั้นนะครับ Tiamat นะครับสามารถเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ต่างๆได้โดยการแพร่ขยายอาณาเขตมหาสมุทรสีดำนะครับเข้าสู่ผืนดิน โดย 7 วันครับหลังจากรวมตัวกันนะครับจะให้กำเนิดอสุรกายออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อทำลายมนุษยชาติ นอกจากนี้นะครับความสามารถนี้ยังแสดงให้เธอเห็นว่าเป็นผู้ถือครองห้วงแห่งเวลาโดยมีความสามารถในการทำให้การโจมตีทางห้วงเวลาเนี่ยไร้ผล การปรับเปลี่ยนร่างกาย Self Modification ระดับ EX ความสามารถนะครับที่ทำให้ Tiamat ครับเปลี่ยนร่างเป็นมังกรที่มีขนาด 60 เมตร เมื่อเธอเปลี่ยนร่างเป็นมังกรนะครับการโจมตีระดับ A บวกบวกบวกหรือว่าต่ำกว่านะครับจะไร้ผล ทะเลแห่งชีวิต Sea of Life ระดับ EX ทะเลซึ่งก่อเกิดชีวิตครับโดยภายในทะเลนะครับมีมานาอยู่อย่างไร้จำกัดเลยไร้ขีดจำกัดเลยก็ว่าได้ผู้ที่โดนน้ำทะเลสีดำแห่งนี้นะครับจะได้รับความสามารถก็คือ Self Modification Life Transformation Life Fusion แล้วก็ Individual Multiplication แต่นะครับจะกลายเป็นศัตรูของมนุษยชาติโดยอัตโนมัติครับ Nega Genesis ระดับ A เพิ่มความสามารถในการต้านทานนะครับให้เมื่อโจมตีจาก Noble Phantasm จากเหล่า Servant ที่มาจากประวัติของมนุษยชาตินะครับ ความแข็งแกร่งมหึมา Monstrous Strength ระดับ A บวกๆนะครับ ในฐานะสัตว์ประหลาดนะครับความสามารถนี้นะครับจะทำให้ความสามารถทั้งหมดนะเพิ่มมากที่สุดเท่าที่เพิ่มมากได้ ก็คือแบบว่าเพิ่มสุดๆเลยก็ว่าได้ขนาดร่างกายของ Tiamat เนี่ยก็จะสามารถขนาดของร่างกายของ Tiamat เนี่ยก็จะสามารถขยายได้สูงสุดแบบ สูงแบบโคตรๆอ่ะ โดยมนุษย์นะครับ Tiamat เนี่ยคือหนึ่งในภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมนุษยชาติที่จะพบเจออีกแล้วนะครับผม ที่ต้องว่าในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มาเนี่ย Tiamat นะครับที่คือภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ ชื่อของ Tiamat นะครับก็คือ Beast II หนึ่งใน7ความชั่วร้ายของมนุษยชาตินะครับผม หนึ่งใน7ความชั่วของมนุษย์นะครับ สัตว์ร้ายที่ถือหลักการของการถดถอย นั่นคือ Tiamat นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของ Beast II Tiamat นะครับมารดาของเหล่าทวยเทพทุกสรรพสิ่งก็ว่าได้ ก็จบไปแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับประวัติของเทียเเม็ตเนาะก็ประวัติของเทียเเม็ตก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับผมก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันครับผมบาย